สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
มื้อนี้พาเด็กๆค่ะเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนโรงเรียนเพิ่นสอบซั่นก็เลยพาเด็กๆมาซิดปลาแล้วก็มาเอาปลาไปเฮ็ดปลาล่าปลาปลาล่าปลาจ้อมเนาะ
เฟียเล่นโฟมขึ้นอีกเฟีย
เมื่อวานนี่สาวเฉิมไปนะจะเป็นงามค่ะไปแยกปลาเข็งออกเอาแต่ปลาขาวเฮ็ดปลาจ้อมไว้ซั่นยังบ่เต็มกระปุกปลาเทือมันได้เป็นพกอีกมื้อนี้ก็เลย
เอาเลยเอาเลย เอาเดี๋ยวเขาแล้วอีสองอีสามเดี๋ยวเดี๋ยวไปดึงไปดึงอยู่ซื้ออยู่ซื้อ ไป ไปแล้วไปแล้วยกเลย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 
เขาเขา
นั่นเรียบร้อย
ไปตัวนึง
สองวะ
ที่จริงมันหลายอยู่
เรียบร้อย
ค่ะ ยังเป็น
เฟยเอาโฟมเอาเอาสีขาวๆขึ้นอีก
เป็นพกอยู่คือเก้าพี่น้อง
ขึ้นอีกนิดนึง ลึกไปอีกนิดนึง
เป็นพกคือเก้า
อ่านั่นแหละ ที่เดิม
สามตัววันนี้พวกนึงนี่นี่เขาได้รุ่นนี้หมดเด้ราคาดีอยู่ค่ะบ้านเสริมนะปลาสุกถง อินซอนเชียร์เพื่อนนะ ครับ เป็นพกของอันดักเอาปลาสุกถงอันลอยมาน่ะเต็มพูนะเป็นอันนั่นพูนะ อ๋อนั่น
โอ้สะทงสะทง
นั่น
สะทงตีแล้วสะทงตีแล้ว
ตัวนึงเอา ปวดอะไรเนี่ยปุ่นน่ะตัวใหญ่ทอกันเลยพี่น้องมึงดูปุ่นน่ะ
นี่มันนี่สะทงครับหมาน
มึงดูคาบเถื่อมันมาเป็นพก ดักเอาพี่น้องขันถือน่ะขาวจ้วรถดอก นี่เดี๋ยวขันมาถือเป็นยังไงล่ะ อืมบัด
ไม้เป็นบาทอยู่ดิ
อีหลีอ่ะ
ชีเบียดหะ
อืม อันหลงอยู่ที่ตาน่ะ สวดด้วยล่ะ เด็กย้ำมีกับมี จะได้ติดเบ็ดก้อนแล้วบัดนี้
ที่เบียดกันล้อกันมาเป็นเวลา
รอก่อนพี่น้อง
แล้วนะครับทางนี้สี่ตัวแล้ว หลานมันเก่งเสียงกว่าป้ามัน ให้ให้ชนะป้านะเฟยดูดูเบ็ดดีๆด้วย ตัวใหญ่เลยเฟยโอ้
ยังไม่กินเลย
เหรอ
มันยังไม่ถึงแรงดึงเลย
โอ้ เดี๋ยวดิ <laughs> หมดแล้วเฟย คู่แข่งมาแล้ว
เฮ้ย
ป้าเธอน่ะ
เอา
ได้เนาะน้ำหอมบ่ขึ้นบัดยามแดดอ้ำๆมาน่ะ
มายังมายัง
ตัวหนึ่งสองตัว
สองโอ้ดีดีดีพกอยู่
สามตัว
นี่พกอยู่
ตลาดกระจอกฉันนะ
นี่กระจอก
ขากุ้ง
ขาวงามนี่
นี่แต่ปลาขาวได้พี่น้องไปเฮ็ดปลาแดกอันนี้ งามงาม โอ้คำเป็นอันเพิ่นทนได้เนี่ยนะ
เนาะ
บ่ได้ซื้อลูกปลายากนี่อยากเลี้ยงแบบสูตรพันธุ์พันธุ์ธรรมชาตินี่ล่ะ เบิ่งแต่ลูกปลาตะเพียน เพิ่นมาเนี่ยตึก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 มาเป็นหมู่คนดี
มาเป็นมูเลยมาเป็นมูเลยเขาวะ เขาวะ
อ๋อคุณเด้
คนมาเป็นมูไป
โอ้ มาเป็นหมู่ปลาคาบของแบบหวาน
บ่รู้ยวบยวบมาเป็นมูเลย
อืม อืมกระจอกก็เอากุ้งออกกันปะเนี่ย ปลาค่อยถือกอยู่ โอ้ปลาขาวตัวเนี่ย
มันยวบยวบมาเป็นมูนะ
สมกันนี่เสื้อ ลูกปลาตะเพียนล้วนๆ
สังเกตดิ ยอมมาแล้ว
มาตะบะมาคงมาพี่บูพันมากับมาเป็นมูแล้วดิ
มาหมามาหอด
เนาะ
เลื่อนเลยเอาขึ้นมาข้างบน
บอกอีหลายุ่งหันรถนี่เดเบ็ดมานี่ ปล่อยมาเลย
โอ้หมาน เท่าไหร่แล้ว
ตัวย่าแล้ว
ตัวที่ห้าแล้วโอ้
ปิ้งแซ่บแล้วสมิ
เอาตามเหยื่อด้วยตามเองเลย เป็นไหนเด็กฝึกเถอะ
เด็กฝึกงาน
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 ได้แล้วถึงแล้วขาวแล้วไปยัง
ขาวข้างนอกเปล่า ที่ขาวเป็นเมนมาหลายอยู่เนาะ เมื่อเช้านี่แหละประเด็นเนี่ยก็ ประทายหลงนะ อยู่ฝ่ายใดสะดอกคือจังงันสวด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 อยู่
โอ้หมานี่หว่า
ได้อีกแล้วค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวอยู่เรื่อย
มันเป็นที่เบียดฉันเฟ เอาปะ
หนีกูน่าตัวบอกยังไง ปลาสุกถงไงปลาสุกถงไงไงลอยองลงมาหาตะดุงข่อยเก่งเก่ง เห็นเฮาน่ะวืดหนีรถ
เฮ้ยเฟ
ไม่ขาดเลย
บ่ค่อยชน
เอาเลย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 เรียบร้อยหนึ่งสองเรียบร้อยหนึ่งสอง
เรียบร้อยสอง
ไม่มีพลาดนะ
เดี๋ยวก็หายพอดี
พอดีจังมา ป้าบอกเลยดิ
วันนี้มันเรียนมาทางนี้วันนี้วันนี้มันเรียนมาทางนี้
รักเอาพี่น้องกันเนี่ย พี่แยกป่าไปโอ้มันสิเต้นอยู่ต้นน่ะเนาะ
สะทงเหรอ
ปลาเพิ่นบ่เต้นน่ะ บ่แม่น ลาสิเมื่อป่ะลูก โทรบอกปูนะ บ่หมาดิต้องบ่จอบเบิ่ง
ไปออกมาละ
ไล่มาฮอดปะบู
ฮอดบ่ ฮอดบ่ บ่ฮอด
ไปอยู่หม่องขางไปยาจังมา
เฟยดึงนี่ไงบอกแล้วยังไม่หมดบอกแล้วยังไม่หมด
บ่ได้ บ่ามาปลด
หายน้ำบหันไป
ก็ละตึกตึกตึก ตึกกูเนาะ ตกใจหมด ประสูดประสูด เอาเสี่ยวไปย่านนั่นสั่นเอาอันนี้ก้อนไปนึง ปลาสุกถงมันมาลองนั่น
หมานอยู่ครับหมานอยู่เรื่อยๆเบ็ดกับหมาน
อยู่เด้อพี่น้อง มามามาได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว
อืมเย่เย่เย่
เจ็ดแล้ว
เจอแล้วล่ะเอายี่สิบตัวนะ ในหีบหนึ่ง เห็นพี่น้องงามอยู่เด้อค่ะกินอยู่เรื่อย กินอยู่เรื่อยอยู่
เฮียได้เก็บแล้วครับ
เอไหม
ขับผ่อนดิ
เต๋จะข้ามยังไง
เราต้องใช้ความพยายามให้ได้ยี่สิบตัว
ดูกับเพียงให้จ้า
มาแล้วมาแล้วมาลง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 มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
มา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 เอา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 
ว้าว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 
จอบไหมเนี่ยคุณพี่น้อง
รุ่นพกเลย
อืม
เอาไว้ซิแล้วเป็นยังเขา
มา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 
ถืออยู่ดินี่
อืม
ไปตักหนึ่ง
ที่นี่ก็ได้อยู่
ลงไปก่อนเลย
ที่จริงจะเสริมมาดักอย่างพี่น้องรู้ปะเนี่ย
ปลาสะทง
ปลาสุบถงค่ะเพิ่นร้อยมันเป็นฝูงเป็นฝูงก็เลยได้ปลาน้อยซ้ำมัน ย่านตะสะดุ้งสูบบ่ไหวแค่นั้นแหละ
อย่าเลยไปคุ้มแบบนั้น ข้างบนไปข้างบนไปอย่าเพิ่งวางดึงขึ้นมาข้างบน
อย่าบ้าน ไม่ถูกหรอกลูก
ยกเลยยกเลยยกเลย
อาศัยเสียน้ำมัน หญ้าน้อยนี
นั่นขาวนั่นนะ
้ อ่าน้อยนี้
อืมเฟียมันเว้ย
มองเฟียมาเนาะ มองเฟียมาเนาะ
ฮะ
อู้ตีนออก ขาวแล้ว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 เออ
อืม อืม ดูสินะแม่
มีชีนี่แหม่
อืม มาเร็วมาเร็ว เอากระจอบมาไว้
เหลือตัวหนึ่งนี่
สะดุ้งก็ได้
ปลากระทึก
สะดุ้งเลื่อน พันติดนี่ขาวจุกโพกมาโลด
ท่านนั้นก็ซีเบ็ดท่านนี้ก็ตึกสะดุ้ง มันทั้งสองครับ
อืม
แล้วเตียนแล้วเตียนแล้ว
อยู่ดิ ลงมาเป็นบาทอยู่ดิ อืม ตัดตัดออกกัน มาที่สุด นี่ไง แพ้กระดอเนาะป่านเนาะ นี่อีกละ
นี่พี่ฟีได้อีกแล้วไหนยกโชว์ นี่ไป โอ้ที่เดิมที่เดิม
กาหน่ะเฟปากกา
หายซ้ำ
ว่าหายอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกเอ้าเอ้าอย่าเพิ่ง
ของเสียคือเสียเอา
อย่ามาถ่ายแล้ว
ร้อน
แบบนี้เราตกปลาขาวมาลูกขาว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 
เด้
ขาบของนี่บ่ ปลาขาวยังบ่ลง
ยังมาหอดเวลาเพิ่น
ละบายพุ่นละ เหี่ยวมาแบบเพาะกระเทินนะ ที่เที่ยงนี่ก็บ่ถือ ต้องแบบบายแต่ว่ากำได้เป็นพกอยู่บางเทื่อกับมาอยู่ บ่แม่นบ่มาเลย
เฟีย
เก่งจังตกปากกาอยู่
กามันดึงนานเลย
เท่าไหร่ละ
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดบาท
หรือเปล่า ไม่ใช่สิต้องสิบตัวเนี่ยตัวที่สิบ
อืม
เจ้าอีกสิบอีกสิบ
ก็จะเอายี่
เฟ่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 โอ้โห มาขึ้นมา
เดี๋ยวมันติดอยู่
จะเอาไม้
เดี๋ยวตัวไหน
ไหม
นี่
ดูหนึ่งตัวสวยๆพกแล้วพกแล้ว
เดี๋ยวในปลาจังมา ปลามยังบ่ลง เอาในปลาก็
กระทึก
มาเป็นฝูงไก่อยู่ที่โตน ยังไม่เห็นเนี่ย
มาละพกแล้วพกปะ
อืม
อืม
ก็มาข่าวมา ปลาขาวมันจะน้อยปุ่นสี่โมงแลง
อะไร อืม ยังยุงแล้วสิเหรอ เสียนยุงแล้ว
ปลาบึกสิบ่กินหมดบ่ไปลง บายกัน
ไปยัง
ปลาขาวตะเพียน
ขาว
ปลาตะเพียนหมด
เดี๋ยวไปปล่อยสระ
มันหลาย
เดี๋ยวแช่น้ำไว้
เขามันยังเนี่ย
ปลาตะเพียนมาเฮาเนี่ย
อืม
ปลาปากเนี่ย
แม่น
เอา
ปลาตะเพียนหมดเมื่อวานนี่ก็ได้แต่ปลาตะเพียนปุ่นน่ะเป็นถัง มาหมดครอบครัวไปพี่น้อง
ดึงดึงเดี๋ยวเฟดูของปูเฟเฟดูของปู
หลายปานนั้น ไป สู่เฟกยากกับอะไร
เอ้ดู
ดีใจด้วย
ไอ้นี่เดี๋ยวมันกินกุ้งปูไอ้นี่เหรอ
เอาเอา
เฟียนี่ปากกายดิ
อย่าเลย
ตึกตึกแล้วนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เฟให้เล่นน้ำเหรอ
บาทสี่บาทห้าอยู่ดิ
เฟียของเธอ ของปูไม่กินเลย มีแต่ปลาเข็ง
เทมาเลย ติดมา
ตอนปูได้แต่ปลาเข็ง
ปิ้งปลาเค็งในไหลมากินซ้อนกิน
กาไม่ได้ตัวเลย
เอาไปฟีไปเยอะ น้ำให้น้ำหนองง่ายๆอยู่เด้อถ้าในหัวอาหารก็สิบ่ง่ายอยู่บ่
ปากกา
บ่บ่แม่นปลาเค็งกันจมนะ
กา
นั่นปลาเค็งมันไต
ตัวเองตัวเท่านี้เหรอ
ไปอย่าได้ง่ายอยู่ปิ้งกินได้แล้ว เอา เดี๋ยวระวังกอตา
อ๋อหายไป
นั่งอีกดีน้ำสัน
ไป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 
ตกปลาครับ
ไปยืนที่ยืนก่อน สวด
เป้ดูฝีมือฉันตัวใหญ่
เป้กับเป้เป้มันต้องสนใจปัว
โอ้
โอ้ ขับเลยจันบอก ที่ไม่อยากเหลือแต่ซื้อเถอะบัดนี้ ให้เฟยอยากครับนะอยากมาเหลือแต่ซื้อเถอะ
อยู่ครับหมานอยู่
มา อืม
พุ่น
ที่ได้เอาปากที่นี่เหมือกันพี่น้องพุ่นอ่ะ
โอ้หมานอยู่
มานอยู่ค่ะ คุณเด้ เอาไปเดี๋ยวแนวเซมาเนาะลืมเขา
อ้อ
ต้องเอาแนวเซมาขังป่ามาหาป่า ป่าก็บ่ตาย
อืมหมานอยู่
นี่ กระตานี่อีกพี่เด้ค่ะ นี่จะไปปล่อยพุ่นนะ ปลาตะเพียนค่ะ มันบ้านในตาย เอาค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะเสริมกับนายหูดำสิทาไปได้จากน้อยก่อนเพราะว่าป่าสิมาส่วงแบบบายๆแน่เนาะพันษาคือมือวานนี่ ติดบ่ติดก็ได้ลูกกันเพราะว่าเสริมก็ยังอยากได้ป่าน้อยอยู่ก็เลยพาพี่น้องมายกสะดุ้งไม้เก่าทั้งมากันทางครอบครัวเลยค่ะนั่นใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เบ้าสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ